ด่วนค่ะ ด่วนค่ะ ข่าวไม่ค่อยด่วนเท่าไหร่ โอ้ย จะด่วนหรือบ่ด่วน ก็ด่วนแน่บ่ด่วนแน่ค่ะ เอฟซี นี่ค่ะ อีฉันได้ยินเสียงนกคุยกัน ได้ยินบ่ เอฟซี ฉันมานั่งอยู่นี่ได้ยินเสียงนกคุยกันว่าลิงขบลพบุรี อันกำลังอุทธรณ์ว่าซั่น อุทธรณ์อันอิหยังล่ะ อุทธรณ์ว่าหมาแข้วดำ หมาตัวดำนี่ มันยัดอิหยังใส่ถุงบ่ฮู้ เออ ตายแล้ว อีหลีบ่ นกกระจอกเทศ นกหยัง นกพิราบ โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ข่าวด่วนนี่ เบิ่งบ่ มาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ งามๆ เห็นบ่คะ สวยงามมากเลย พระอาทิตย์ขึ้นแต่เช้า ดิฉันมีเสียงอันหูสัมผัสด้วยค่ะ สามารถฟังเสียงนกจิ้งจกตุ๊กแกขี้เกียจได้ ตอนนี้ได้ข่าวว่าหมาดำดิ้นแล้วค่ะ ดิ้นพล่าน เพราะว่าอีแม่ใหญ่อันเจ้าของหอยนั่นเนาะ หอยกระจิบริบ หรือว่าหอยอันหยังก็บ่ฮู้ค่ะ เบิดเงินแล้ว แล้วบาดนี้ถืกอุทธรณ์ แล้วบาดนี้ตายห่าแล้ว อุทธรณ์คำสั่งบ่ บอกแล้วว่าการสู้คดีมีสามศาล ศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ ศาลฎีกา ถ้าดูแล้วไม่โปร่งใส โจทก์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน 1 เดือนนะคะ เหมือนอีสันเคยยื่นอุทธรณ์นะคะ อีสันฟ้องเขาเนาะ อันศาลชั้นต้นบอกว่าผิดแต่ 393 อีสันยื่นอุทธรณ์ไปนะคะ ไอ้ทนายเขียนยื่นอุทธรณ์อีก เพิ่มเงินไอ้จักหน่อยเนาะ ค่าเสียเวลาทนาย อุทธรณ์ไปได้กลับมา 326 328 นะคะ ตอนนี้จำเลยประกันตัวแล้วนะคะ ประกันตัวสูงมาก 50,000 นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คันอันนกมันบอกว่า อันอีลิงมันบ่มีเงินนะ กว่าลูกพี่มันสิให้เงิน เดี๋ยวเหลือเวลาบ่จักมื้อหนึ่ง เพราะว่าต้องอุทธรณ์ภายในเดือนหนึ่งนะคะ อุทธรณ์ว่าคำพิพากษาไม่ตรงถูกใจเราก็สามารถอุทธรณ์ได้นะคะ เอฟซี งานนี้ได้ข่าวว่าไอ้หมาดำนะห้องอีสันนะคะ ที่ชอบเห่าหอนไล่เห่าคนนู้น ตอนนี้ก็จะเริ่มเห่าเมียเช่าแล้วนะคะ ไล่เห่าเข้าไปทั่วนะคะ เพราะว่าของมันนะคะชอบหลอกลวงหญิงชรานะคะ พวก เขาเรียกอะไรล่ะ อันเอฟซีกลุ่มโง่ๆ ของมันอะ เฒ่าก็เฒ่า โง่ก็โง่ มันจ้องเลียหอยอย่างเดียวเนาะ โทรศัพท์ไปหาเลียผู้นั้นผู้นี้ มีผู้คนฉลาดเขาก็บ่ให้เลียดอกค่ะ มีแต่ซุมโง่ๆ หอยบ่มีคุณภาพให้เลียเบิดหลายแล้ว บัดนี้หอยก็เน่า เงินก็เบิด บัดนี้ไปรวมกลุ่มกัน อยากสิเมี้ยนอึ่ง อยากสิกินอึ่งน้อย สิถืกตีนอึ่งดีดปากอยู่ ตอหลดตอแหลหลายเที่ยแล้ว สร้างภาพด่ายึงคักขนาด ดีเด้อว่าอันกลุ่มอันใจบาปเอาคลิปมาเปิดให้ฟังอีกหลายหนึ่ง อีสัตว์หมาเอ้ย อีส้นตีน ขอให้หอยมึงเน่ากว่าเก่า เออ เฮ็ดบุญได้บาป เฮ็ดบุญเอาหน้า เอาหน้า เชื่อบักหมาดำจังซั่นจังซี่ บ่สำเนียกเจ้าของเนาะ ว่าแต่เจ้าของดี อัปปีจังไร ว่าเจ้าของใจดีใจบุญ ลูกหลานเจ้าของเบิ่งดีละบ่ โตเจ้าของเบิ่งดีละบ่ อย่าสิสร้างภาพหลาย โอ้ย มาจากไสคะ แต่กี้ขายหยังคะ เห็นอีสวมบอกขายอันแกงเคอรี่คือกัน บ่แม่นติ กูว่าอยู่ภาษาเคอรี่คือคุยกันฮู้เรื่อง บ่เซาด่ากูจักเที่ยเนาะ เก่งแต่หลังบ้าน แน่จริงออกมาทางหน้าแม่สู เก็บเงินไปกินแหน่เด้อ ตอนนี้บักเฒ่าก็บ่เลี้ยงแล้ว บ่แม่นติ บ่ได้ว่าไผเด้ มึงด่ากูก่อนเด้ อีซุมกะโหลกกะลา ซุมแม่ค้าเคอรี่ เอ้ย ขายเคอรี่ตั้งแต่เมืองไทยบ่ หรือว่าไปขายเมืองนอก สูอย่าสิมาองมาเก่งหลาย อีส้วม หมู่มึงอะล่ะขายเคอรี่ ไปหาว่าผู้นั้นอันเคอรี่ 4-5 ทุ่มเคอรี่ อีกงอีแกะ มึงอะขายเคอรี่ ขายปานนี้ยังไม่รวย ไปเป็นเมียเช่าก็ยังไม่ได้ทะเบียนสมรส โถ อีกระจอก อย่าให้กูมาแฉเด้ ผู้ใดขายเคอรี่แน่ เขาฮู้กันทั่วเบิดแหละ ขายเคอรี่ก็สงบสติอารมณ์ดีๆ ก็ดูดีๆ ไป ห้ามพวกห้ามฝูง ห้ามอีส้วมแตกเด้อ ห้ามบ่ได้ ระวังเด้อ ความลับมันสิเปิดเผย ว่ารวยหลาย รวยหลาย จากทำบุญไป จากผู้มีพระคุณสิกลายเป็นผู้เนรคุณกูเด้ กูสิด่าหีปิ้นเลยเด้อบาดเนี่ย อย่าสิปากเก่งหลายนะ อีส้วมแตก ชีวิตมึงละหกละเหิน สิสแตกหยังแน่จัง โอ้ย ผัวฝรั่งก็ใกล้ตายแล้ว คันมันตายมึงสิอยู่ไส มึงสิไปอยู่กับอีแม่ค้าเคอรี่ติ เขาสิเอามึงบ่ มึงนวดเป็นบ่กะปู มึงนวดบ่เป็น มึงสีอย่างเดียวเลย <laughs> มึงอมบ่ได้อยู่แต่เบิ่งสารรูปสารร่างเตี้ยตันจังซั่น มึงก็เป็นจับกังไปแล้ว ขุดดงขุดดิน ปลูกนู่นปลูกนี่ สะดงสะเดือน เช็ดขี้เด็กน้อยก็บ่รุ่งเนาะ แม่นบ่คะ เอฟซี ปาดคือวิวดีแท้ บักหมาขี้เรื้อนเป็นจั่งใด ตายละมึง เขาอุทธรณ์มึงเสียเงินไปเป็นแสนละบาดนี่ สู้เขาไหวบ่บาด อุทธรณ์มาลงนะแม่ สาธุเด้อ นกเจ้าอย่าตั๋วข่อยเด้อ อยู่ดาวอังคารติ มันบอก นกมันบอกว่า อัน อยู่ดาวอังคารเด้อ ระวังลิงขบกับอันหมาขี้เฮือนนั่น ลิงขบมันไปอุทธรณ์แล้วเด้อสู อีหลีบ่นก อุทธรณ์อยู่ไส ศาลไทฟงบ่ ดาวอังคาร อ๋อ ดาวพลูโต โอ้ย เรื่องนี้เกิดอยู่ดาวพลูโตเด้อค่ะ บ่มีอยู่จริง บ่ต้องดิ้นนะคะ บ่ต้องถอกหำเด้อ บักหมาดำ บักแขวหล่อ โดน ได้แต่เลียหอยเน่าๆ บัดนี้หอยเน่าก็บ่มี อันนี้อยู่ใน เป็นนิทานเด้ เป็นนิทานอยู่ในดาวพลูโตเด้อ บ่ต้องดิ้นจ้า บ่ต้องดิ้น เป็นหมากระจอก หมาโง่ หมาเหงาก็ได้แต่เห่านั่นล่ะ เอ้ย แต่อีโตนเนาะ กูเชียร์มึงเด้อ อีลิงขบอันนี้เด้อ ขอให้เป็นจริงเด้อ อย่าเป็นข่าวโคมลอยเด้อ นกนี่มันตั๋วกันบ่ มันคุย มันบอกว่า ยื่นแล้ว ยื่นแล้ว เกือบบ่ทันคือกัน มันบ่มีเงิน ยื่นแล้วหรือว่าบ่มียื่น มันไปขอเขาบ่ให้เงินมันติ โอ้ย อีลมพัดลมเพมึงก็ซอยมันแหน่ บ่พอหมื่นดอก ส่ำยื่นอุทธรณ์ซื่อๆ ปีนขึ้นไปดาวพลูโตน่ะก็ยื่นให้ผู้ล่างไป 5,000 ก็ได้ละมั้ง ต่อเขาเอา หรือว่า 7-8 พัน หมื่นหนึ่งก็ต่อเอาติละ มีปาก อีลิงขบมึงก็ต่อติละ บอกยื่นอุทธรณ์ให้แหน่ภายในเดือนหนึ่ง เพราะว่าเบิ่งแล้วมันบ่โปร่งใส ให้มันลงมันแหน่ มันบ่มีเวียกมีงานเด้ ภารโรงก็บ่ได้เป็นเด้ คันลงนั่น ให้มันไปอยู่กับอีพ่ออีแม่ อันหอยเน่าของมันน่ะ ซุมปากแจ๋วน่ะ ซุมอาฆาตพยาบาท ซุมหาไล่ฟ้องเขา คดอกคดีอันที่เหลืออยู่สิได้จบๆ ไป คันอันมันถืกลงเด้อ สิบอกซกซิกให้ละเด้อ ขึ้นไปดาวอังคารดาวพลูโตเด้อ อีลิงขบ มึงขึ้นไปอุทธรณ์ก่อนสิเบิดกำหนดน่ะ อีกบ่จักมื้อละเด้ แล้วเคสที่เขาไล่ฟ้องลิงขบอยู่ดาวอันพฤหัสน่ะก็สิได้จบนำ เพราะว่าจดอันนั้นแล้ว เชื่อกูนี่ เชื่อกูเรื่องกฎหมาย มึงหัดไปเสาะแสวงหาในกฎหมาย อย่าสิแต่เก่งเว้าปืดปาดปืดปาดหลาย เจอคดอกคดีก็รับสภาพไป อันไหนพอสู้ได้ก็สู้ สู้บ่ได้ก็รับสารภาพไป หนักๆ จะเป็นเบา ประหารชีวิตก็จมน้ำตลอดชีวิต เนาะค่ะเนาะ โอ้ย กูอยากหัว อันเว้ามาทั้งหมดนี่เป็นนิทานเด้อค่ะ ได้ยินบ่ล่ะเสียงนกเสียงกามันคุยกัน ข่อยก็คุยแข่งกับเสียงนกเสียงกาซื่อๆล่ะค่ะ เสียงนกเสียงกามันคุยกัน อีฉันก็แอบฟังไป ก็พอฮู้เรื่องว่า เออ อีลิงขบมันบ่มีเงินสิไปอุทธรณ์ อันนั้นบักหมาขี้เรื้อน เออ บักหมาแข้วว่อง ก็เป็นจั่งใด เมียซงเมียเซาเขาบ่ซอยมึงติเนาะ อีซุมอันขี้โม้ขี้คุยก็เสียสละผู้ละอันจักหน่อยก็ได้ละตั๊ว อีลิงขบมึงคือโง่แท้ เออ หาเงินสู้ไปจัก 10 คนผู้ละพันพันพันก็ได้ละตั๊ว ไปฟ้องไปร้อง เขาเรียกว่าการอุทธรณ์นะคะ มีทั้งถึงชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาพุ้น ผู้ใดเบิ่งเขาก็ฮู้ว่ามันต้องผิด บักหมาขี้เรื้อนเป็นจั่งซั้น เออ มันไปเปิดกระโปรงเขาจั่งซั้น มันต้องผิดแล้ว นกกระจอกบอก มันสิโง่แท้ อะ หรือว่ามันยื่นแล้วบ่ลิง นกมึงเอาดีๆ อีลิงมันมีเงินยื่น หรือว่ามันนั่งฮ้องไห้กากๆ นี่ เอาดีๆ เว้ามาดีๆ แหม โอ้ย นกนี่ก็คุยบ่ฮู้เรื่องแล้ว คุยกับนกลางเทื่อก็ปวดตับคือกันเด้ เอฟซี พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้น กำลังงามเนาะ พระอาทิตย์ส่องแสง โอ้ นี่ไงคะ หาดทราย สายลม แสงแดดส่องเรา นก ต้นไม้ ครบหมดทุกอย่างเลยนะคะนี่ เอฟซี ชีวิตดีๆ เนาะ อยากมาปลูกกระต๊อบ อยากมาซื้อไอ้กระต๊อบปลูกนอนอยู่นี่เด้ ข้อยคือสิมีความสุขเนาะ นอนอยู่นี่ก็มีสะพงสะพานนำแม่นบ่เนี่ย นี่ค่ะ ข้อยมักธรรมชาติ โอ้ย เบิ่งนกสองโต ข้อยอยากมีคู่ย่างกันสองโตจั่งซั้นเด้ คือสิม่วนเนาะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ เอฟซี สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอานะคะ ส่วนคดอกคดีเหมือนกันค่ะ อยากได้ก็เห่าเข้าไปอีกเด้อ บักหมาดำเด้อ เลียหอยแล้วก็เห่าอีก ฝากบอกเจ้าของหอยแน่ อันนะ ซุมแม่ค้าเคอรี่ทั้งหลาย เซาซา คิดดีทำดี เกิดชาติหน้าสิได้พร้อม สิได้บ่ต้องขายอันเคอรี่ตลอด เด้อ อีส้วม มึงบอกหมู่บอกพวกมึง ก่อนสิด่าผู้ใด เหลียวเบิ่งหมู่พวกเจ้าของ เหลียวเบิ่งเจ้าของแน่ มี อย. บ่ ขายเคอรี่มาแต่โดนก็บ่ได้ อย. จักเทื่อ สารรูปสารร่างละฝ่ายนิดนึง มึงเอาเงินไปทำบุญ มึงเอาเงินไปซอยอีอึ่งอีโอ่งใด เอาสลิปมาโชว์แน่ อย่าดีแต่ตอแหล อีโกหก อีตอแหล อีจน อีกระจอก อีแม่ค้าเคอรี่กระจอก อวดร่ำอวดรวย ทำบุญได้บาป เฮ้ย อยากสิคุย อยากสิโชว์ สิเอาแต่คลิป คลิปอีสันดาน เขาส่งคลิปให้หลังบ้านแหกขี้ จนคนยังบอกว่า โอ้ย แต่อีตนพาเนาะ ผู้อื่นเขาบ่เป็นหยัง ส่งคลิปหลังบ้านอย่างเดียวพอ ส่วนอีห่านี่เฮ็ด 500 บอก 50,000 คลิปก็ให้ จักสิเอาจั่งใด อยากได้หน้าค่ะ เอฟซี อยากได้หน้าเพื่อไปขอสติกเกอร์เขา โดยเอาพระมาอ้าง เซาเฮ็ดเด้อ อีแก่กะโหลกกะลา อีเมียเช่า อีส้วมแตก สันดานมึงไผฮู้กันเบิดแล้ว เอ้ย นี่นะก็โยนสติกเกอร์ให้ส้วมนะ ส้วมจะไปพระ เอ้ย อีตอแหล อีโกหก อีกะหล่อน เอ้ย บ่อายปากเนาะ ขอให้กรรมบาปตกที่ปากมึงเด้อ มึงเอาสลิปมาเด้อ คันมีของมึง คันบ่มีจักเทื่อมึงตอแหล เอฟซีเขาฮู้กันทั่วโลกแล้วจ้า โอเคเด้อค่ะ จบนิทานค่ะ จบนิทานส้วมแตกหมาขี้เรื้อนเนาะ ทั้งหมดนี่บ่เป็นความจริงค่ะ ก็จบ โอ้ย งามแฮง งามแฮง เนี่ย เอาพระอาทิตย์จักหน่อยนะ จับพระอาทิตย์กัน